สวัสดีครับชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Rewwy นะ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวขุนพลแชมป์ไร้พ่ายของอาร์เซนอลนะครับ Patrick Vieira นะ ตัวนี้เป็นปีของตัว TOTS นะครับ เรามาดูที่สรีระกันนะครับ สูง 192 น้ำหนัก 82 ซ้าย 4 ขวา 5 นะครับ ตัวเนี้ยจะบอกเลยว่าสรีระโดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับ แต่ไม่ได้แข็งเท่าโรดี้นะ เพราะโรดี้มีพลังแฝงของ Solid Player Vieira จะเน้นไปทางสูงพลิ้ว และก็สมดุลดีนะครับ เราไปดูกันที่ overall นะครับ เม็ดเทาอยู่ที่ 99 เม็ดแดง 103 นะ ฝีเท้า 118 การยิง 105 การส่งบอล 126 การเลี้ยงบอล 126 การตั้งรับ 109 สภาพร่างกาย 110 ผมจะบอกว่าตัวเนี้ยการส่งบอลนะถึงเขาจะไม่มี skill เหนือชั้นนะแต่ก็มีลูกส่งแบบ curve ๆให้เห็นค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ตำแหน่งนะครับจะเป็นกลางและกลางรับ ค่าพลังงานอยู่ 5 ดาว ค่า skill อยู่ 3 ดาวนะครับ ส่วนค่า skill point ที่ผมจะเอาไปอัพคือกล้าม 3 box to box 1 นะครับ เทรนอยู่ที่ 22 นะครับ เราไปดูค่าพลังภายในโดยรวมกันดีกว่า การเร่งความเร็วกับความเร็วการวิ่งนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเร็วและขึ้นไปเติมเกมรุกและลงมารับทันด้วยนะครับ จังหวะโดนสวนนะ การยิงตัวนี้ผมมองว่าถ้าออกมาลาย2อ่ะยิงค่อนข้างคมเลยครับ แต่เน้นนะครับว่าต้องเป็นเท้าข้างขวานะครับ และห้ามกด power shot เด็ดขาด และลูกโหม่งจังหวะเปิดมุม Vieira จะไม่ค่อยได้ลูกโหม่งเท่าไหร่เราจะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่จะได้โหม่งนะครับ การส่งบอลถือว่าโอเคครับ ส่งลูกใกล้ดี ส่งลูกไกลพอได้ vision ใน manager ค่อนข้างดี แต่ใน manager ผมเตือนว่าคุณต้องจับไปเล่นกลางนะ เล่นกลางรับเนี่ยใน manager จะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับ การเลี้ยงบอลนะอยู่ที่ 126 บอลตัวนี้ถามว่าติดเท้าไหม ผมมองว่าค่อนข้างโอเคครับ และสมดุลต่อพอโดนเบียดแล้ว บวกกับสรีระร่างกายที่สูงใหญ่ ล้มค่อนข้างยากเลยครับ แต่ถ้าตัวที่มี Solid Player มาชน หรือว่าตัวไซส์เดียวกันแต่สรีระหนากว่านะครับ ก็อาจจะมีเซเซกันบ้างนะ การตั้งรับ Vieira เนี่ยไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น แต่ AI ถือว่าฉลาดและ tackle บอลดีนะครับตัวนี้ ลูกโหม่งเนี่ย บอกเลยว่าทำออกมาได้ ไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับ สภาพร่างกายเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ มีความแข็งแกร่งและสมดุลดี ไปดูคุณสมบัติภายในกันดีกว่านะครับ หรือพลังแฝงนั่นเอง ท่า skill ติดตัวเป็นเปลี่ยนเลนนะครับ เป็นท่าที่เอาไว้เปลี่ยนหลาย ๆ สถานการณ์ให้เราได้เปรียบนะ พลังแฝงต่อไปคือโหม่งลูกทรงพลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหม่งลูกแรงโหม่งลูกพุ่งนะ อัตรา work rate อยู่ที่บุกปานกลางตั้งรับสูง Vieira คุมตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับ แต่จะมีบางจังหวะขึ้นไปเติมเกม แล้วพอเติมเนี่ยคือเขาเติมสุดจริงๆ แต่สามารถวิ่งลงมาทันเกมรับเรานะครับ ราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 273M นะครับ เม็ดแดง ถ้าเม็ดเทาจะอยู่ประมาณ 140-160M นะครับ แผนการเล่นวันนี้จะเป็น 4-3-3 Holding นะครับ คือตำแหน่งกลางรับและ
4-2-4
ในตำแหน่งกลางปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก 4-3-3 Holding กันนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นส่วนของสนามแข่งขัน TOTS นะครับ หรือ TOTS Arena นะ แมตช์แรกเจอเป็นในส่วนของทีม Inter Miami นะครับ ทีมปัจจุบันของเลโอเนลเมสซี่นะ อ๋อ ค่า stat โดยรวมเขาเรียงเหมือนเราเลย 9999 96 96 96 ทางฝั่งของเขาจะเป็นโรดิโก้ยืนคู่ฟานเพอร์ซี่นะครับกองหน้า แล้วก็มีเลโอเนลเมสซี่ปีใหม่ด้วย ปีใหม่ของเลโอเนลเมสซี่เนี่ยผมสนใจนะ แต่ผมคาดว่าน่าจะมี UTOTS นะ Performance หรืออะไรต่างๆของเมสซี่ของฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับซอนชนฟิมปงล้มไปซะ นี่ครับเห็นไหมเวล่าขึ้นมาเติมแล้ว แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างเร็วลงไปรับทันอยู่ครับ ซอนมาที่ชิโนล่านะครับ ลาฟินยาสับไปหนึ่งจังหวะวิ่ง โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ มาที่เวลลิงแฮมติดนะครับเวสตัดบอลได้ ไม่ได้ทันแล้วนะครับ ผมคำนวณไว้แล้ว ลาฟินยาลูกพ่อเอ้ย ปั่นจังหวะนี้ครับเข้าไปครับลาฟินยา ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ บอลติดเท้าปั่นโค้งอยู่นะครับ เวลายังไม่ได้ทำบอลเลย มา เนี่ยครับเวลาสปีดค่อนข้างดีครับ ไม่ช้าเหมือนกองกลางรับธรรมชาตินะ ชิโนร่าไปที่ซอนนะครับ จังหวะนี้ ม้วนก่อน เบรกครับ เฮ้ย เบรกให้ไม่ต้องม้วนซอนม้วนคนเดียวพอ นี่ครับ เห็นไหมชิโน นี่ครับ เวลาวิ่งลงมาแล้ว บอลที่โรดิโก้นะครับ ยิงติดเนสต้านะ เฮ้ย ฟาวจาน ฟาว ดึงขนาดนี้ เสียสู้เลยนะ กดส่งให้เวล่า บอลมาที่กุลิต เจริญ ซอนครับ มาที่เวล่า มันกุลิตยังแย่งกลับมาได้นะครับ ผมรู้สึกวันนี้ผมส่งแบบ เกยหลังวะเลยหลังไปหลายรอบเฮ้ย เอาเขาฟาวเรานะครับ น่าจะไปดึงเราโดนเรา โอ้เสียดาย ผมนอนบล็อกไม่ทันอีก ตอนนี้ที่โรดิโก้ครับ เฮ้ยไม่น่าสไลด์ จบครึ่งแรกไปที่ 1-0 นะครับ เรายังนำอยู่นะ นี่ครับ Vieira ค่อนข้างดักบอลโอเคนะ การเคลื่อนที่อะไรต่างๆก็ว่องไวอยู่นะครับ ไม่ช้ามาก ทำให้เราเล่นการตัวเนี้ยโหราฟินญา ล้ำหน้าไปนิดเดียวเองครับ ไม่งั้นเราได้นำอีกลูกแล้วนะ เปิดมาที่ วานเพอร์ซี่โดเนสตาสก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองเอา Vieira เลี้ยงขึ้นไปดูนะครับ เห็นไหม เล่นท่าเนี่ยค่อนข้างโอเค อุ้ยเหมือนเขารู้แล้วว่าเราแบบชอบล็อกอะ นี่ครับสมอต้ายังดักบอลได้อยู่ครับ เห็นไหมมาที่ Vieira เนี่ยเห็นไหมเหมือนที่ผมบอก ถ้าเจอไซส์เดียวกันอะหรือสรีระหนากว่าใช่ไหม Vieira เนี่ยก็ไม่ได้แข็งนะครับ แต่ถ้าเจอตัวที่เล็กกว่าตัวเตี้ยกว่าอะไรเงี้ย Vieira เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลย เน้นไปทาง ถ้าให้พูดตรงๆคือก็สมดุลนะครับ แต่ว่ามีความพลิ้วเข้ามาช่วยเยอะ เลยทำให้ดูว่าแข็งนะ ชิโนล่า จังหวะอยู่ครับ โอ้โดนเขาจิ้มบอลออกไปนะ ออกไหมเนี่ยโอเค เฮ้ย โอ้งานเข้าแล้วครับ มาตินี่ยังยืนได้ครับ นี่ครับ Vieira ไม่ได้ขึ้นมาสูงขนาดตัวอื่นนะครับ แบบพวกกลางปกติแบบกุลลิตหรือเบลลิงแฮมนะ แต่ก็มีการขึ้นมาเติมเกมลุกเรานะครับ เลี้ยงไม่ออกเลย เจอเบียดเจอวิ่งประกบขนาดนี้ นี่ครับคือมีคอมเมนต์ถามผมว่าพี่เปลี่ยนมุมเปิดมุมยังไง คุณเห็นกล้องข้างบนไหมกดเข้าไปครับ นี่ก็จะเปลี่ยนมาเป็นมุมสูงนะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเราแม่นอะเปิดมุมที่มันเป็นการมุมลากนิ้วก็ได้ครับ มุมสูงเนี่ยบางทีอะเขาจะเปิดแบบ เกยออกไปหรือลึกมาหน่อยก็ไม่มีใครรู้ครับ มันเหมือนแบบมุมสูงที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันขึ้นอยู่กับโชคมากกว่านะ โอ้ยังเซฟได้ โอเคครับ หลวงพ่อดอนนารุมะยังมากับโชคเหมือนเดิมนะครับ นี่เวลาโหเกือบดักบอลได้นะครับ ผมไปฝืนๆตัวมันด้วยแหละเมื่อกี้ สมอต้าเคลียร์ไปก่อนนะครับ อันตราย จบไปที่เกมแรกนะครับ ชนะ 1-0 นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนแผนเป็น 4-2-4 กันนะครับ เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ กับแผน 4-2-4 นะ แผนนี้จะเน้นไปทางเกมรุกนะครับ เราจะเห็น Vieira ขึ้นมาเติมเกมรุกมากกว่า 4-3-3 Holding นะครับ เพราะ ตอนนี้ Vieira จะยืนเป็นตำแหน่งของกองกลางนะครับ ไม่ใช่กลางรับ เราเจอเป็นในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับ หน้าเราจะเป็นตอเรสยืนคู่ชิโนล่านะ โอ้ของเขาเป็นฟูลริเวอร์เลยนะครับ สวยมากๆ ขาดไปตัวเดียว โกนี่แหละตาลมาเกือบฟูลทีมครับ แต่อลิสันเบเกอร์ก็ไม่ได้อ่อนนะ ก็เหนียวนะครับ สำหรับผมรู้สึกว่าถ้าผมเจออลิสันอ่ะผมยิงยากสุดเลยนะ ปฏิกิริยาเขาค่อนข้างดีแล้วก็แบบ พุ่งดีด้วยอ้อมีลูซิโอด้วยไม่ฟูแล้วแต่หน้ากับหลังเนี่ยค่อนข้างฟูเนี่ย เฮ้ย ถามจริง ก็ตกใจ โอตอเลสแข็งมากเลย สปีดหนีไม่ได้ เน้นเข้าทั้งตัวแล้วตอนนี้ ผิวจัด โอ้ย เขาก็เข้าทั้งตัวนะครับจังหวะนี้ วิ่งบี้ไป นี่ครับ เข้าไวมากครับ เวลามาที่ซอนนะ ไม่เลนเชนละเลนเชนแล้วไม่พ้น เดี๋ยวผมจะเปิดอัดเข้าไปเลย โอ้เบาไปครับ มาที่อยู่ที่เจอราร์ดนะครับบอล ไปที่ซาร่า มาที่ตอเลส โอ้สปรินอย่างนี้ เกือบแล้ว ถ้าผมไม่ดึงตัวถอยหลังโดนแน่ๆ นี่เวลาดักบอลได้เฮ้ย โดนเบียดเหรอ เฮ้ย เกือบ โหเสียวยิงอย่างกับคายวอลเกอร์เมื่อคืนเลยนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ เทคนิคที่เพื่อนๆแชร์มานะครับ คือ ในจังหวะของลูกเตะมุมในกรณีที่ปิดสลับนักเตะอัตโนมัติอะให้เรากดเปลี่ยนนักเตะเป็นหนึ่งรอบใช่ไหมตอนที่เขาเปิดมาแล้วก็กดเคลียร์บอลย้ำๆนะมันใช้ได้จริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพจากเพื่อนๆเลยนะครับ มาที่ซาร่าแน่เลย ได้ปะ เกมมาลินี่ได้อยู่ครับ เกมนี้ค่อนข้างจะตึงนะครับเขาเล่นโอเคเลย จบไปที่ครึ่งแรกนะครับ เสมอกัน 0-0 นะ อีกทีมเล่นบอลมีทรงอยู่นะครับ ผมนี่แหละไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่ ยังไม่ได้ง้างเท้าเลยครับ ชาบี้โยนมาที่ซาร่านะ โดนคาร์ลอส เปโตสกัด แต่ลาฟินยาเอาบอล ดูรักกันดี โอ้ อาโนเดี๋ยวผมไม่ค่อยทันเลยนะ ซอนก็ไม่ได้ช้านะครับ แต่วิ่ง ไม่หนีอาโน โหชิโนล่าเกือบสวยแล้วครับ ยิงไม่เข้า ถ้าเข้านะคือสวยเลยนี่เดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบนี้ให้ดูแล้ว เนี่ยผม ไม่ค่อยแม่นจริงๆลากนิ้วเปิดผมเลยแบบไปเน้นแบบกดจิ้มจิ้มเอา แต่ถ้าใครลากแม่นก็จะดีมากเลยนะครับคือ คุณจะแบบเปิดแม่นมากเห็นไหมครับดูพอจัดให้พ่อหนึ่งลูก พอเลยพักเลยไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหม Vieira เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเร็วเยอะมากจริงๆครับ คือเร็วกว่ากองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือ ใน แบ็กแบบฟูลแบ็กหลายๆตัวนะ แต่ถ้าจะไปเทียบกับพวกวิงแบ็กเหมือนที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะครับ ตอนมาที่เบงครับ เหมือนจะมีคนเป็นลมแดดนะพี่ ลงไปนอนเล่นอยู่ เฮ้ยทันรู้เดียวเนี่ยเบียดกระเด็นเลย ตายละ โหสไลด์อย่างนี้ฟาวจาน เปลี่ยนโอบาเมยังมาเปลี่ยนเกมนะครับตอนเล่นน่าจะวิ่งไม่ไหวละดูทรง ชิโนล่าปั่นจังหวะนี้ไม่ได้ครับบอลยังอยู่ที่ซอน โหผมน่าจะแบบจับลงมาก่อนแล้วค่อยยิงนะ โลบผมโลบ สมอต้าสกัดบอลได้สวยครับเวล่ามารับบอลแล้วด้วย มาที่ตอเลส ซอนนะครับ ชิโนล่าโมลูกนี้โอ้โหสวยงามมากครับ โขกแบบเอาตายอ่ะ อีกฝั่งถึงกับออกเลยครับโดนลูกโขกลูกนี้ไป จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดให้ชิโนล่าด้วยครับผมจะเปิดยัดเข้ากลางครับ ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วครับเขาออกไปแล้วครับ ไม่แล้วไม่ค่อยชิวแล้วถ้าโดนบอทยิงเนี่ยผมฮาแตกเลยนะครับเนี่ย ก็จบแล้วครับที่ชนะ 1-0 นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Patrick Vieira TOTS นะครับหรือ Team of the Season นะ เหมือนที่ผมได้กล่าวไปนะครับ Vieira เนี่ยจะมีสรีระที่เป็นในส่วนของสูงใหญ่นะครับแต่ไม่ได้หนานะเหมือนตอนที่โดน ยายาตูเล่ชนในแมตช์แรกนะ Vieira ก็จะมีการเซนะครับแต่ถ้าบอลอยู่ที่ Vieira เนี่ย Vieira จะมีสมดุลมาช่วยในการพยุงบอลหรือว่าในการเลี้ยงบอลไม่ให้ตัวเองล้มไปเหมือนจังหวะนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นจังหวะเบียดชนนะ Vieira ต้องไปชนกับตัวที่ตัวเล็กกว่าและสรีระไม่ได้หนาแบบพวก ยาย่าตูเล่หรือโรดี้นะโดยรวมแล้วให้ผมสรุปคือ ค่อนข้างที่จะเป็นกองกลางรับที่เร็วและสมดุลครับ มีทั้งจ่ายทั้งยิง และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือเซนส์ในการลงมารับเกมนะ คือ Vieira เนี่ยไม่ได้ขึ้นสูงมาก และไม่ได้อยู่ต่ำจนติดกับเซนเตอร์แบ็ก แต่ Vieira จะอยู่ในส่วนของตัวประคองเกมนะครับ หรือ box to box ธรรมชาตินั่นแหละ เหมือนที่เรา up skill มานะ และจังหวะการเติมเกมรุกของ Vieira จะเป็นเหมือนตัวพักบอลมากกว่าเป็นตัวยิงสับเสาไกลนะครับ รวมๆแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นยังไง หรือกำลังลังเลอยู่ว่าจะเป็น Vieira หรือโรดี้ดี ผมแนะนำนะว่าโรดี้เนี่ย ถ้างบคุณถึงอ่ะ คุณรอ UTOTS ก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวโรดี้ TOTY ออกมาให้นะครับ อาจจะเป็นในวันอังคารที่จะถึงหรือวันพุธนะ และในส่วนของวันนี้ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ดังเคยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ